นี่จ้า ที่หน้า ฝนจะตก เราก็ปลูก อะไรล่ะ รพ.สต. เราก็ปลูกจ้า ดูฟ้าดูฝน ฝนมันจะตก เมฆมืดเลย ฝนมันจะตก อันนู้นเทศบาลเลย ไปนู้นเป็นเทศบาล มีหน้าที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ถ่ายมันเรื่อยไป ที่เมฆที่ฝนก็ถ่ายมันเรื่อยไป ดูมืดเลย มืด ฝนลงเม็ดแล้ว เมื่อกี้แค่มืด เมื่อกี้แค่มืด นี่ลำท่า ท่าสิมแล้ว คนไข้ก็เยอะ แม่ค้าเก็บของหนีฝน